ก่อนอื่นมาติดตามข่าวแรกกันก่อนค่ะที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ องคมนตรีตรวจเยี่ยมติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชกระนวนอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นและเยี่ยมชมศูนย์มินิธัญรักษ์ค่ะ ที่ห้องประชุมบ่าหลวงโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชกระนวนจังหวัดขอนแก่นศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์เกษมวัฒนชัยองคมนตรีประธานกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชพร้อมคณะกรรมการตรวจเยี่ยมและประชุมติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชกระนวนโดยมีรองศาสตราจารย์นายแพทย์เชิดชัยตันติศิรินผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุขพร้อมคณะกรรมการมูลนิธิและกระทรวงสาธารณสุขนายไกรสรกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องตลอดจนเจ้าหน้าที่และบุคลากรโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชกระนวนผู้นำชุมชนและท้องถิ่นในอำเภอกระนวนร่วมให้การต้อนรับศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์เกษมวัฒนชัยองคมนตรีประธานกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราช
นายแพทย์วิโรจน์ เลิศพงษ์พิพัฒน์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกระนวน นำเสนอสรุปผลการดำเนินงานที่สำคัญของโรงพยาบาล โครงการ กิจกรรม และนวัตกรรมที่พัฒนาตามแผนยุทธศาสตร์ สี่ ด้าน รวมทั้งโครงการเฉลิมพระเกียรติ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ด้วยการส่องกล้อง ในโอกาสนี้องคมนตรีได้ทำการเปิดแพรป้ายหอพักผู้ป่วยพิเศษ ยี่สิบสี่ เตียง และหอพิเศษพระครูวิมลสารกิจ ได้เชิญถุงพระราชทานไปมอบให้แก่ผู้ป่วยในที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกระนวน และมอบเข็มเครื่องหมายมูลนิธิ และเกียรติบัตรแก่ผู้อุปการขออภัยค่ะ แก่ผู้อุปการะคุณต่อโรงพยาบาลด้วยค่ะ
ค่ะจากนั้นองคมนตรีค่ะได้เดินทางไปเยี่ยมชมศูนย์มินิธัญรักษ์ณศูนย์ฝึกอาชีพศิษย์เก่าโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนโดยมีนายคเนศวรเกตอินนายอำเภอกระนวนได้นำเสนอผลการดำเนินงานป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดนายแพทย์วิโรจน์เลิศพงษ์พิพัฒน์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชกระนวนนำเสนอสรุปผลการดำเนินงานโครงการมินิธัญรักษ์ผลสำเร็จของโครงการผู้ผ่านการบำบัดสามารถกลับสู่ชุมชนและประกอบอาชีพเลี้ยงตนเองได้